อันนั่นเนาะ เป็นดังได้ ว้าบ่หาตาดัง
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจนะครับ อันนี้ผมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นไม่ดั้มเพลากระบะนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างเมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่ สามเมตรนะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ทางร้านเราก็ สามารถเปิดข้างได้ระบนถอดได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไม่ดำนะครับ เราก็จะมี ตัวด้านท้ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะกระทะขอบ สิบห้า ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนคัสซีก็จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ นี่ครับ คัสซีชุดนี้เราจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ ซับดามให้รอยหักรอยต่อนะครับ นี่ครับ ทางร้านเราก็เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ มี บันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ เจาะช่องมองหลัง แล้วก็กล่องเครื่องมือขาตั้งปรับเกลียวพร้อมไปให้นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ช่วงล่างค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ พอเราอยู่บ้านอะไรครับ
อยู่หนองเผือก
บ้านหนองกุงเผือก
ตำบลลำหนองแสน
อ่า
อำเภอหนองศรี
ของพ่อนี่เป็นคันที่อะไรละสามหรือสี่เนี่ยแหละใช่ไหม
เออเออประมาณนี้แหละ
อ่า ประมาณคันคัน
นั่นก็อยู่นั่น
นู้นอยู่ อยู่อยู่อยู่เถียงนานู้น
นั่นนะเออเนี่ยนั่น
อ่า เป็นรุ่นดัมไฮดรอลิกของเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมพ่อ
อืมอืม
โอเคพอเห็นพ่วงแล้วเป็นไง โอเคไหม
โอเคโอเค
สวยไหม
ท่าเขาท่าเขาท่า
ตรงปกไหมนี่
ฮะตรงปกตรงปก บ่หลอกบ่หลอก
<laughs> บ่หลอกนะพ่ออ๋อ
บ่หลอกบ่หลอก
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาข้างให้ดูนะครับ
เขาจะว่าบ่เอาใหญ่เนาะ
นี่นะครับ สามารถเปิดข้างได้แบบนี้นะครับราวบนที่เห็นนั้นก็ถอดออกได้นะครับ ทั้งสามด้านเลยนะครับ ส่วนพื้นเราก็เชื่อมเต็มให้นะครับ เดินยาวเลยนะครับ พื้นตัวนี้เราเชื่อมให้เต็มนะครับ เดินยาวเลย นี่นะครับบรรทุกได้สามตันสามตันห้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ